ไปที่ภาคใต้บ้าง อันนี้เนี่ยจะถามว่าหดหู่ไหมก็หดหู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าผู้นำท้องถิ่นเนี่ยทำผิดซะเองคุณผู้ชม คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขามีนโยบายนะคะในเรื่องของการปราบปราม การกวาดล้างยาเสพติดบ่อนการพนันแล้วก็อบายมุขทั้งหลายนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายระดับประเทศที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกันทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ก็มีการลักลอบเปิดบ่อนนะคะลักลอบการกระทำผิดเนี่ยให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลย อย่างบ่อนแห่งนี้นะคะ เปิดในโรงแรมหรูกลางเมืองภูเก็ตกันเลยนะคะ สามารถร่วมนักพนันได้ถึง 28 ราย แล้วก็มีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยร่วมวงด้วยนะคะ เมื่อเวลา 19:45 น.นะคะ วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.เมืองภูเก็ตค่ะ ได้เข้าตรวจสอบโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาติดอยู่กับริมทะเลนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในตำบลรัชชานะคะสำหรับการจับกุมในครั้งนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนะคะ ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยมีการลักลอบเล่นการพนันประเภทไพ่เสือมังกรค่ะ มีการพนันเอาทรัพย์สิน มีการเอาทรัพย์สินกันด้วยนะคะ มันผิดกฎหมาย จึงได้มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่สืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตค่ะ ปรากฏพบข้อมูลตรงกันกับเจ้าหน้าที่สืบสวนของสภ.เมืองภูเก็ตนะคะ ที่ได้รับแจ้งการมีการร้องเรียนเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2564 แต่ในวันนั้นเนี่ยลงพื้นที่แล้วไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆค่ะ ต่อมาวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยจึงได้ร่วมกันนำกำลังเข้าไปตรวจสอบค่ะเมื่อไปถึงสถานที่ดังกล่าวนะคะ จึงได้ทำการซุ่มเฝ้าสังเกตการณ์ค่ะ ปรากฏพบนะคะ มีบุคคลเดินเข้าออกห้องพักเลขดังกล่าวที่ได้รับมาเนี่ย คือเดินเข้าออกกันมากผิดปกติค่ะผิดจากห้องอื่นนะคะ เขาบอกเมื่อมองลอดเข้าไปในช่องประตูเนี่ย ช่องประตูช่องหน้าต่างนะคะ ของห้องพักเนี่ยพบว่ามีกลุ่มนักพนันเนี่ยลักลอบเล่นการพนันกันอยู่จำนวนหลายคนเลยค่ะ โดยนั่งกันอยู่ใกล้ชิดกันเลย ไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมค่ะ ผู้ลักลอบเล่นการพนันนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 28 รายค่ะพร้อมด้วยของกลางประมาณ 77 รายการนะคะ ส่งมายังพื้นที่ของสภ.เมืองภูเก็ตค่ะ เบื้องต้นเนี่ยมีการรายงานนะคะว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นระดับสท.เนี่ย ร่วมอยู่ด้วย 1 คน โดยภายในห้องพักเนี่ยมีโต๊ะเล่นการพนันโต๊ะใหญ่เนี่ยจำนวน 1 โต๊ะและโต๊ะเล็กอีกจำนวน 2 โต๊ะค่ะ พันตำรวจเอกธีรวัฒน์ เลี่ยมสุวรรณนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยค่ะ ก่อนที่จะมีการจับในครั้งนี้นะคะเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแจ้งจากฝ่ายลับนะคะว่ามีการลักลอบเล่นการพนันในโรงแรมค่ะซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขานะคะแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยติดอยู่กับทะเลค่ะซึ่งในช่วงดังกล่าวเนี่ยโรงแรมเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะจึงได้ทำการบันทึกไว้นะคะรองผู้กำกับการสืบสวนได้ลงตรวจสอบแล้วนะคะพบว่ายังไม่เปิดให้บริการแล้วก็มีการซ่อมแซมค่ะไม่พบการเล่นการพนันตามที่ได้รับแจ้งนะคะก็จึงได้ทำการบันทึกกลับมายังผู้บังคับบัญชาของตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตให้ทราบหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยตรวจสอบอย่างต่อเนื่องค่ะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จนกระทั่งได้รับแจ้งอีกครั้งหนึ่งนี่แหละค่ะจึงร่วมกับตำรวจกองปราบปรามนะคะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบมีการลักลอบเล่นการพนันจริงสามารถจับนักพนันได้ 28 คนนะคะซึ่งจำนวนดังกล่าวตรวจสอบเบื้องต้นอย่างที่แจ้งค่ะว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยอยู่ด้วย1คนพร้อมกับของกลางหลายรายการเลยนะคะอาทิโต๊ะที่ใช้เล่นในการพนันเนี่ย3โต๊ะมีชิปแลกเงินมีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะพร้อมดำเนินคดีในข้อหา ต่างๆที่ได้พบนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นการพนันนะคะพรก.ฉุกเฉินพรก.ควบคุมโรคคือโดนหมดเลยค่ะนะคะ ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยมากระทำความผิดซะเองแบบนี้นะคะแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน เหนื่อยใจแทนเลยนะคะเหนื่อยใจแทนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เลย